สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะพามาเก็บดาบราชการ เฮ้อ ดาบราชการ งงละสิ มันเป็นดาบสั้นนะฮะ ที่อยู่ใน top ห้านะฮะ top หกเลยแล้วกันนะฮะ ของดาบสั้นทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีเถ้าสงครามสุดเท่นะฮะ ดาบนี้มันแบบว่า มันน่าจะแบบเป็นห้องราชการนะ แล้วก็ฆ่าตัวตาย <laughs> ด้วยดาบนี้นะครับ มันเคยได้รับมอบหมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าสถานที่นั้นมันเหมาะกับการฆ่าตัวตายของเราราชการหรือไม่ เออ อย่างนี้เราก็ต้องฟ้อง อือ นี่ฮะ กระโดดมาตรงนี้นะครับ นี่ ดาบนี้จะมาเอายากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องผ่านลินเดลนะครับ นี่ เราต้องผ่านลินเดลมา เราถึงจะได้มาที่นี่นะครับ ถึงจะเปิดประตูหิมะได้ มาถึงก็เก็บของตรงนี้ก็ได้เครื่องแต่งกายราชการนะครับ คนนี้เป็นผู้หญิงเหรอ แต่ทำไมมีหนวดยาวจัง เดี๋ยวเรามาใส่ชุด ใส่ชุดของเขาดูสิ <coughs> นี่ แต่งกายราชการ แต่ถามว่าหน้ามึงไหวไหม เออ หน้าไม่ไหวนะครับ หน้าไม่ไหวจะเคลียร์ ให้ดูเป็นราชการหน่อยละกันนะฮะ เอาละเรามาต่อกันนะครับ <laughs> ใส่ใส่อะไรดี เออ เราปกปิดหน้าตัวเองซะหน่อย เราก็จะเข้าห้องนี้ไปนะครับ <laughs> โอ้ เมื่อกี้คนเฝ้าห้องเหรอ เป็นผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงคนนี้เฝ้าอยู่หน้าห้องนะครับ จนแก่ตายไปเลยนะ ห้องนี้มันมีปริศนาอะไรเหรอครับ มีเก้าอี้ด้วยนะ ชุดโซฟาสุดหรูสั่งมาจากเอ่ออินเด็กหรือเปล่า <laughs> มีให้นั่งคุยนะฮะ นั่งดิวงานโกงกินชาตินะครับ นี่ทำลายไปซะหมด เก็บซะ เราก็ได้มีดสั้นภารกิจ ไม่ใช่มีดสั้นราชการนะครับ แล้วถ้าเกิดไอคนที่มันมาอยู่ห้องนี้มันมันมันขี้ที่ไหนเนี่ย ถามหน่อยขี้ยังไง เวลาขี้ก็เดินออกมาตรงนี้เหรอ แล้วก็ลงลิฟต์เหรอ ลงลิฟต์ไปขี้ตรงหิมะเหรอ โอ้ เอาหิมะ ล้างเหรอ <laughs> เอาละเรามาดูกันนะครับ มีดสั้นอันนี้นะครับ มีดสั้นภารกิจนะครับ พลังกายภาพเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นี่ physical ของเขานะครับ เขามีพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ตัวนี้ได้พลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะ แล้วก็เสริมพลังป้องกัน สิบห้า นะ ก็พอๆกันนะครับ โอ้ แต่มันได้ พลังอื่นๆทั่วไปมากกว่าดาบทมิฬนะครับเห็นไหมฮะ ทางทางที่บวกแล้วนะครับแล้วก็น้ำหนักของเขาคือ หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองถือเป็นมีดที่ดีมากๆนะฮะ ศรัทธาของเขาก็ต้องการน้อยฮะเขา เขาต้องการแข็งแกร่งหกชำนาญสิบสามแล้วก็ศรัทธาสิบห้านะครับ ส่วนอันนี้ก็แปดสิบสองนะฮะแล้วก็สิบแปดนะครับ เป็นดาบสั้นที่มอบให้แก่ผู้ออกเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะฮะพลังของเจ้าของเดิมและเด็กสาวเชื้อไฟนะครับ ยังหลงเหลืออยู่ยามฟาดฟัน ผู้ร่วมทางกับเปลวเพลิงสักวันจะไม่ได้เห็นมรณะแห่งโชคชะตานะครับ ทักษะต่อสู้เฉพาะนะดาบ คมดาบทองกระโดดกลางอากาศหุ้มอาวุธด้วยเพลิงสีทองแล้วปล่อยเป็นคมดาบสร้างความเสียหายศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใช้ เอฟ พี ที่สิบเจ็ดเองนะถือว่าเป็น ดาบที่ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตีบวกก่อนนะฮะแล้วไปเทสกันนะครับ เอาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูนะครับมีสั้นภารกิจนะสายศักดิ์สิทธิ์นะครับมาตีโกเลมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเทียบดูนะครับกับสาสามดาบสายศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ นี่นะ ดาบทมิฬนะครับบวกหกนะครับ แต่อันนี้บวกด้วยหินดำนะฮะก็เลยเป็นบวกสิบแปดนะครับพลังกายภาพเหมือนกับว่ามีสั้นภารกิจนะจะให้เยอะกว่านะฮะฟันปกตินะครับหนักเพียง หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าเป็นดาบเบาที่มี physical damage เยอะที่สุดเลยนะครับ แล้วก็การโจมตีถึงตายนั้นให้มาถึงหนึ่งร้อยสิบนะฮะ ศรัทธาระดับ B ระ จั่วจั่ว จั่ว จั่ว ทำอะไรจั่ว จั่วเออ กูพ่นไฟ จั่ว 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 ตายแล้วโดนแน่ๆเออเออ โอ้ตายแล้วโดนแน่ๆเจือโอ้โหจะเอพอดีนะฮะ อืมโจเด อย่าพึ่งมาตอนกำลังลงตายแล้วโดนไฟตายแล้วโอ้ย อย่าพึ่งมา ไปตำส้มตำใกล้ๆกันดีกว่านะจ๊ะ ตำส้มตำไหม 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 ชู physical เป็นยังไง อย่าเพิ่งตำอย่าเพิ่งตำ โอ้ยอย่าเพิ่งตำเจ็บ โอ้ ไปไหนแล้ว โอ้ โห แกนี่ถึกนะเนี่ย เออ ต้องตีระยะใกล้ใช่ไหม เออเออ เออ เออ ตำส้มตำกันไหมจ๊ะ โอ้โหโอ้โห ต้องเติมเลือดตลอดเลย กลัวตายเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งตำส้มตำนะจ๊ะ โอ้ย หันมานี่แบบว่า ทำไมทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรน้อง พลังศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรมันไม่ค่อยได้เลยนะฮะ แต่ความแตกต่างของ อุ้ย ทีมลอดขาได้ด้วย โอ้ย จังหวะที่ลงพอดีเนาะเก่งเนาะ รู้เรื่องนะฮะ รู้ดี <laughs> โอ้ยเอ้ยโดนไหมเนี่ย หลบหลังต้นไม้ อืม เออ วิ่งไปเที่ยวหากันแล้วเลย เออ เออเออ ฟันเดียวๆงี้แหละ อืออือโอ้ยโดนตำส้มตำนะ โอ้โห เอาไปเลยน้องเอาไปเลย จงตายด้วยพลัง เฉือนของข้าอ้าวไม่ตายอีกเหรอ ไม่ทันแล้วน้องเออโดนด้วย สวนกันซะเต็มที่เลย <laughs> ตายตายใช้ไม่ถูกที่เจ็บปวดเจ็บปวดอ่ารู้ตัวแล้วนะฮะว่ามีคน รอยิงแล้วอยู่ งั้นเราจะไปแล้วนะ ไม่อยากจะสู้ด้วยแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เออเห็นไหมฮะช่างน่ากลัว จะได้ดูคอนเทนต์มันๆนะฮะเก็บของง่ายๆ ฮ่าฮ่าฮ่าสไตล์ SerYam สวัสดีครับ